ครับก็มาฮอดแล้วเด้อครับเด้อวัดบางโทง นะครับ วัดบางโทงนะครับพระพระมาเข้ากรรมฐานนะครับพระอาจารย์มา อันนี้ก็มาฮอดแล้ว อันนี้ก็ได้มาถ่ายวิดีโอเพื่อสิได้ลง ให้ เอฟ ซี ได้ ชมนะครับความสวยงามของวัดบางโทงนะครับอันนี้ผมก็มา อยู่ในวัดแล้วตอนนี้ก็ให้ลูกชายไป ซื้อกาแฟอยู่ฝั่งนั้น แล้วก็ซื้อกาแฟ แล้วก็สิได้ไปหาพระอาจารย์ อาจารย์จะรออยู่ในรถ เนี่ยก็ขนของให้อาจารย์ว่าซั่น เพราะว่าอาจารย์มาฮอดก่อนว่าซั่น มาฮอดก่อน พระก็มี พระที่มาก็บ่ทันมีนะครับเดี๋ยวก็ถามพระเพิ่นเพิ่นว่านอนหม้องหั้นว่าซั่นไปเบิ่งแล้ว อาจารย์เพิ่นก็บ่กล้าลงเพิ่นก็นั่งหม้องรถก่อน รอหมู่มาก่อนว่าซั่น เนี่ยพอหมู่มาฮอดแล้วก็สิได้ลงไปตอนนี้ให้ลูกชายไปซื้อกาแฟไปถวายเพิ่นก่อน นะครับตอนนี้ก็มาอยู่หน้าเจดีย์นะสร้างเอราวัณหม้องนี้ นะครับเบิ่งดูครับเบิ่งดูความสวยงามของวัดนะงามบ่ นะครับงามบ่เดี๋ยวก็ผมสิได้ลงให้ชมกันเด้อว่างามขนาดใดเบิ่งดู นะครับสร้างเอราวัณสามเศียร นะ รวมกันสามเศียรสองโตก็หกเศียรพุ่นแหละโอ้ยหลายเศียรเบิ่งเด้อพุ่นน่ะเบิ่งลูกมันนำพุ่น ลูกมันก็หลายโพด เบิ่งดูลูกมันก็หลายโตอยู่ได้พุ่น รวมๆเลยนับเอาคันนับนับได้ว่ามีจักเศียรมีจักหัวนี่ ถูกเบอร์เด้อพี่น้องงวดหน้านับเอาเด้อ ความสวยงามของมหาเจดีย์ก็งามคักพุ่นน่ะ